หมัดกูเร็วจัดอะหมัดกูเร็วจัดอะ
เอ็ดเคหมัดเพื่อนกูโคตรเร็วอ่ะมาดิมาดิหมัดเจอหมัดกูหน่อยอู้หมัดกูก็ไม่ต่างมึงหรอก
เออเฮ้ยมันแย่งกูเตะบอล
<laughs> มีการแย่งกันเตะบอลด้วย
เออ
เออ
ก็เตือนอะไรเงี้ย
แล้วกูติดตามน้องปาล์มเลยติดตามชีวิตน้องปาล์ม
เอ้ยเฮียทำไมมันมาจอมันสั่นๆวะ
เออมีคนตีนด้วยเหรอกูเพิ่งรู้
เออมี cutscene ด้วยเหรอวะ
มีเครื่องบินตกว่ะเนี่ย cutscene เครื่องบินตกวะเนี่ย
cutscene เครื่องบินตกว่ะเฮียติดตามน้องปาล์มเลยโดนไหนโดนไหนโดนนี่ไหมเอาไอ้นี่ไหม
เฮ้ยมึงจะติดตามกูไหมมึงจะเฮ้ยมึงมึงลงหน่อยดิ กูแป๊บนึงกูไม่ว่างไอ้เหี้ย
<laughs>
เอาไอ้เฮีย
โคตรโอ้ยไอ้สัตว์เฮ้ยกูโดดเองก็ได้ยึดแม่
กูโดดเองเลยไอ้เฮีย
ไม่กูไปติดตามไปหรอ
ลงตรงนั้นได้มีคนลงนะ
เฮ้ยพี่พี่กูไปด้วยไปด้วยเรากูด้วยพี่
<laughs> ไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้เฮียแล้วมึงไปกันหมดเลย
กูโดดตรงนี้แม่งเลยแม่งไม่โดดใกล้ๆตรงนี้กันวะ
เออไอ้เฮียแล้วมึงแยกกันหมดเลยสี่คนไอ้เฮีย
คอนเทนต์จัดอะ คอนเทนต์จัด
มึงจะคอนเทนต์อะไรกันตั้งหนาเนี่ย
กูจะบอกว่าแมปแมปนี้ไม่มีที่ชุบนะ
เออ ตายก็ตายเลยไอ้เฮีย
ปกติมันก็ไม่มีชุบอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มันมี
แล้วเมื่อกี้เกมที่แล้วทำไมไม่เห็นมีชุบวะ
แมปที่เดียว
ไม่เอ้ยมาอ๋อมีมีแต่แต่มันต้องรอ
ใช่เหรอ
โอ้ยเต็มเลยอะไรคนอะไรบนท้องฟ้าเต็มเลยวะน่ะ
ไอสัตว์กูนึกว่าจะมีของไอ้เหี้ยที่เทฟฟาร์มโง่ๆนี่เองชิบหายละ
มันต้องรอเวลา
โหแล้วกูอยู่กับพวกมึงแม่งคนละโยชน์อ่ะกูไอ้ปาล์มไอ้เหี้ย
ไหว บอกให้มาโดดตรงนี้ไอ้เหี้ย
พลาดอย่างแรงเลยไอ้เหี้ย
ของกูโคตรฟูอ่ะโดดตรงเนี้ย
ไอสัตว์ปาล์มเดี๋ยวกูไปหามึงเด้อตรงกูน่าจะมีคนวะ
เย้ดักกูนอฟว่าเย้
แล้วกูนอฟ เอส วี ดี เหรอ ปืนใหม่ปะ อ่ะ
เฮ้ย
อ้าวเหี้ย แล้วใครตายก่อนวะ
พี่
เกาะ
ยิง
อยู่ไหน
สาม
กูได้บ้างเลย
อยู่ไหน
อ้าว
ห่วย
อ้าวเหี้ย
เพื่อนยังไม่มีของเลยเพื่อนเองก็
อ้าว อ้าวเหี้ย
มีปืนให้เล่นอยู่
อ้าวแม่งตายกันแล้วเหรอ ฮะ ฮะ ไอ้บิ๊กรอดไหมบิ๊กเอาให้อยู่เลยเว้ย
รอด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 กูรอดนะ
ช่วยไปกิมยัง
ยังยังกำลังไปหาอยู่เนี่ยเฮ้ย อย่ามานะมันกูกลัวนะเว้ย
โหลดแม็กเสร็จสิ้น ปืนนี้ด้วยเฮีย
วันนี้
scope ไอ้เฮีย scope สี่บัตรปังใส่กับตัวเนี้ย
ไม่ชุบกันได้ยังไงเหี้ย
ไอ้เฮียตัวไหนดีวะ
เฮ้ยกูชุบจู้เฮ้ยเอาให้คนมือไม่
ไอ้เฮียปืนมันไม่ค่อยดีวะเอานี้ก็ได้ปืนรัวดิ
ประตูบ้านมัน
คูณแปดอะไรเหี้ย
เออ เอส เค เนี่ยแหละ ได้แล้ว อยู่กูบอกเลย
ไม่ใช่ airdrop เลยวะไม่ใช่เนอะ
ผิดปืนเปล่า
ไอ้เหี้ยตรงกูตรงกูตรงกู
อ้าวมึงมาอะไรครับน้อง
เอส เอ็ม จี เนี่ย
อะไรเนี่ยอะไรชุด maid อะไรเนี่ยกูใส่ด้วยเหี้ย
สั
เอ
ชุด maid อะไรอ่ะ
โอ้ยแล้วมึงใส่ชุด maid ทำไม
กูใส่ชุด maid ด้วย
ใส่ชุด maid ทำไมวะเพื่อน
อ๋อมันบอกมันมีขึ้นได้ใส่อ่ะกูใส่ เฮ้ยอย่างนี้เสียงปืนนี่เสียงปืนปะ
เหี้ย PUBG มันโหดจังวะเดี๋ยวนี้ไอ้สัตว์กูไม่เล่นเดือนเป็นเดือนเนี่ยไอ้เหี้ยมันมีแต่พวกคนโหดเหรอ
เออปกติดีเฮียรถปะรถโอเคใช่ได้รถละ
อ้าว
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูรีบไปหาเพื่อนไม่ต้องรีบ
ไม่ใช่
กูเล่นอะไรอ่ะเค
โอ้ยเหี้ย
ทู Cat เค ทู เล่น เอ็ม โฟร์ ได้ไหม
เอ้ยกูเจอ น็อก
ตรงไหนวะ
เยี่ยม
เออนี่กูเก็บ
กำลังไปกำลังไป
ตาย สวยของเพียบเลย
อ๋อไอ้เหี้ยมันเป็นเหี้ย
เอาไอ้เหี้ย
จบเลยไอ้สัตว์
อะไรของมึง
มันป้ามึงเหี้ยสโคปสี่
แล้วก็มาฟาร์มที่ที่มึงฟาร์มกันแล้วนะ
ไหนไม่ไม่ถึงไหนไหนศพที่มันที่มึงยิงอะอยู่ไหน
อีโซเก
อิซุกิเหี้ยอะไรวะ
อ่ะศพที่มึงยิงอยู่ตรงไหน
โอ้มันไม่มีอะไรให้มึงเก็บหรอก
ไอ้กูจะเอาตั้งค่านี้ออกไงวะกดชิปแท็บพร้อมกันมันเป็นหน้าเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อะก็ออกไงวะ
อ๋อมึง เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน เฮ้ย
อะไรน้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงวะมีใครยิงวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ เอ๊ะไอ้กิมเข้าบ้านกิม
อะไรน้อง
เออมึงกด ชิปแท็บใหม่
มันอยู่ไหนไอ้เสียงปืนพวกมึงไอ้สัตว์มึงยิงกูกับใครอยู่เนี่ย
ไอ้เพื่อนเพื่อนกูแต่งทีนี้วะ
มึงมึง ไอ้กิมกดชิปแท็บใหม่
เออ
อ่าอ่าอ่าแป๊บนึง ชิปแท็บอะไร
เหี้ยแม่งเอ้ยเหี้ย
ใช่ไหม
เออ
คุณแปด
เออ เขาตั้งตั้งค่าตั้งค่า
เออ
เล่นคำว่าไอ้ปุ่มลัดสำหรับ overlay ไหมที่มันเป็น shift tab อะเห็นไหม
เออทำไม
เออให้ปรับเป็นปุ่มอื่นกูมึงกูใช้เป็น delete อะเพราะ delete กูไม่ค่อยได้กด เอ้ยกูทิ้งยาไว้สองอะแม่
กูเล่นดากูนอสบีไหมวะ
ไม่รู้
ยาสองใครจะเอาไม่เอากูเอานะ เฮ้ยใครยิงวะ
โคตรนิ่งอ่ะ เอ็ม โฟร์ โคตรนิ่งอ่ะ เอ็ม โฟร์ โคตรนิ่งอ่ะ
อุ้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
เหี้ย
ตกใจหมดไอ้เหี้ย
เอ้ยมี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 ใครเอากระสุนเขียวปะ
กระสุนเขียวเอ้ยกูขอได้ปะกูไม่ใช่ไม่มีเลย
ร้อยนัดเอาไปเลยเอาไปเลย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย เอ็ม โฟร์ อยู่นี่ไอ้สัตว์เอ้
ไอ้เหี้ยปืนโปรดกู
ย
ในสุดกูก็เจอ เดี๋ยวกูทิ้งไอ้นี่ก่อน
แล้วหาที่หาที่ยิงหาที่อันนี้ดีกว่า
เออ แป๊บกูทิ้งอะไรดีวะ สโมกใช้อยู่อันนี้ไม่ต้องแป๊บนึงกูเช็คกระสุนกัน รถ
อันนี้ไม่มีสโคปแปลกเลย
โอเคโอเคกูพร้อมกูพร้อมบวกละ
อืมครับพร้อมบวกครับ
กูก็ยังเล่นเกมเหี้ยนี่ไม่เป็นอยู่เหมือนเดิมไอ้สัสเอ้
เป็นแล้ววะกิม
ย
อาการเป็นยังไงวะแล้วบอกหมอสิ
มันงงๆกับเพื่อน
เย้ดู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 กูแต่งตัวดิน้องโคตรตึงอ่ะดูกูแต่งตัวดิ
ไอสัตว์กูแม่งโอ้โหบิ๊กไอ้เหี้ยคนทุเรศเลยสัตว์ เหี้ยบิ๊กคนทุเรศเลยไอ้เหี้ย
กูยิงตรง
<laughs>
คนทุเรศเลยมึงอย่าเหอะไอ้เหี้ยแม่ง
กูยิง ยิงตรงผู้หญิงได้คนเหี้ย
เออแล้วรถอยู่ข้างๆก็มีไม่เอาอะ
จอดรถไกลๆนู่นดีกว่า
รถตรงบ้านเนี่ยตรงกูเนี่ย ก็มี
ไอ้น้องวิ่งออกวงปะเนี่ยวิ่งออกวงปะเนี่ย
เนี่ยไปแค่ไอ้แดงแหละ
เออเฮียรถตรงนี้ก็มี เอ้ยสองคันก็ได้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยปาแม่งพาไปตาย
สองคันก็ได้สองคันก็ได้
โอเคไปเลยเลือกเลือกเลยครับให้เลือกเลยไม่จะขึ้นข้างไหนให้เลือกเลย
ไป
แล้วมึงจะไปไหนมึงจะออกนอกวงมันอ่ะ
น้องวงเฮียอะไรเข้าวงสิ เล่นเข่าไหมเล่นเข่าไหมอาจจะ
แย่อ่ะมึงขับอะไรเนี่ยมึงให้มึงซื้อไม่ขับขี่มาเหรอวะ
ซื้อไปเขาขี่มาซ่าน
แหละเดี๋ยวมึงตำหินนี่กูว่า
เฮ้ยตำหินมันเรื่องปกติ นี่เหี้ยเราหินนะเออไปเยี่ยวไปสัตว์ แต่ตำต้นไม้แน่ๆแหละกูว่า
กูว่าเดี๋ยวโดนโบกแน่เลยกูว่ามีมีคนมาโบกเราแน่เลยว่ะ
บอกก็แบบเล่นไหนเล่นไหนนี่เข้าเข้าฟาร์มก่อนไหม ยังไง
โหซันโหเฮ้ยแต่กูว่าแล้วต้องโดนโบกเฮียกูว่าแล้วโดนโบก
เอ้ยเฮีย โดนโบกไอ้เฮีย โดนโบกโดนโบก
กูไม่ได้ยิงไอ้เหี้ย
เฮีย
จอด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 เขาโบกเราต้องจอดแล้ว
ลงดีไป เราเฮียอะไรฮะ รู้กันเอ้ยนี่ไงคูณสามไอสัตว์ได้สักทีเฮียกูไม่ต้องใช้คูณสี่แล้ว
เฮ้ยตรงไหนวะ
อ้าวเฮียแล้วใครไปยิงวะไอสัตว์มันตีน
อย่าทำให้กูหล่อนเลยขอร้อง
เออเฮีย ใช้คูณสี่คูณสี่ไม่ใช้แม่งหรอก ใช้คูณสามไปแหละไว้กดฮะเก็บปืนพกมาทำไมเนี่ย ปืนพก sniper ไอ้เหี้ย
ฮะ
หึ ยาวเก็บอีกได้ปะตันแล้วอะ ใครมีกระเป๋าสามมั้งไหมอยากได้กระเป๋าสามอ่ะ
หาเหมือนกันหาเหมือนกัน ไอ้เหี้ยไม่มีใครฟาร์มเลยเหรอไอ้เมืองเนี่ยไอ้เหี้ย
กู
อุ้ยสัตว์เอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้ย
เอ้ยเฮีย
ตกใจไอ้
สัตว์เอ้ยไอ้
ใคร
เหี้ย
กูกูเพิ่งปั๊มยามาไอเวน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูตกใจกูตกใจ้
ไอสัตว์เอ ย
กูตกใจ
กูเพิ่งปั๊มมา ไอ้สัตว์
ถ้าเมื่อกี้กูวางโขบสี่กูไว้ไหนไว้
เอ้ยมีใครเอาโคมหกปะ
ครบหกไม่เอาอ่ะผมใช้ครบแปด
คน นี่นี่ ข้างบนมีตะขบสีอ่ะ
ไอสัตว์แล้วกู
เฮ้ยใครยิงแล้ววะ
ข้างบนมีตะขบสีเลยน้องเกมมียาอีกสองสามอัน
เปล่าเปล่า กูยิงเจาะหน้าต่างเฉย แต่กูอยากได้ปสามอ่ะตอนเนี้ย
กำลังไป
เออแล้วประตูก็มีกูก็นั่นแหละไอ้เหี้ย
เนี่ยบ้านบ้านบ้านหลังเนี่ยขึ้นขึ้นไปข้างบนเลย
เอ้ยกระทะดีกว่า
เดี๋ยว กูอยากเล่น เอ็ม โฟร์ ไอ้เหี้ย
กูเล่นอันนี้เดี๋ยวนะ
เอ้ยบ้าน เอ็มโฟเว้ยบ้านนี้อะเอ็มโฟหนึ่งหกอะ
ไอ้อันนี้ใครยิงน่ะ
กูกูกูเทสปืนเฉย
ไอ้เหี้ยทำกูหลอดหลายรอบแล้ว
เจ็ด มึงจะเทสทำเหี้ยอะไรเขาก็เห็นจุดมึงหมดแล้วตอนเนี้ยไอ้สัตว์
ลูกซองยิงแม่ง
มันรู้หมดแล้วว่ามึงอยู่เนี่ย
ก็รู้ไปดิเหี้ยก็มาดิ
เอ้ยมีใครมีใครเอาเลเซอร์ชี้เป้าปัญญาอ่อนไหม
ไม่เอาไอ้เหี้ย
เอ้ยใครมีของแต่งแม็กไอ้นี่ปะ
ไอ้ยาเพียบเลย
อักมั่ง
ไม่ครับมีใครเอาท้าย เอ็ม โฟร์ ไหมครับ
มีใครมีแม็กเทพไหมกูอยากได้แม็ก
ใครเอาท้าย เอ็ม โฟร์ ไหมไอ้เหี้ย
ไม่เอาอ่ะ
ดูครับพี่
นี่ครับ เอ้ยใครก็ได้มึง ไอ้เหี้ยแล้วใครจะเก็บระเบิดวงวะไอ้เพื่อน เอาอยู่นี่เหรอ
ระเบิดวงให้กูเก็บไหมล่ะ
เนี่ยข้างล่างอะลงมาเอาเลย
เดี๋ยวกูไปเอา เดี๋ยวกูจะทิ้งระเบิดไฟเลยเพราะระเบิดวงน่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่า
แต่ระเบิดไฟมันไล่ได้นะแม่
ระเบิดวงดีกว่าเฮียชัวร์กว่าเยอะเอาเฮียไม่เก็บไม่ได้วะ
เป่ามึงเต็มไอ้เหี้ยระเบิดวงมัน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 เยอะนะเว้ยถ้าไม่แนะนำให้มึงเล่นระเบิดไฟเลยอะ
เอาสรุประเบิดไฟระเบิดวงไอสัตว์เอาไง
ไป
งั้นกูทิ้ง smoke เอาไฟ จบ เพราะว่ากูมียิงปืนยิง
ทิ้งทำเหี้ย
smoke แล้วไง
มึงมึงเก็บไว้เยอะๆไอ้เหี้ย
smoke รวม
เชื่อกูเถอะเชื่อเชื่อกูเชื่อกูก็เก็บไว้เยอะ
ก็จริงไงอ่ะ smoke มันต้องเก็บเออ ตอนนี้คือกูโหลดแม็กแป๊บ
ๆพวกของเพียบเลยวะ
อันนี้แม็กโหลดไวโหลดไวไว้กับสไนดีปะวะไอ้เหี้ยโหลดไวก็สไนก็ได้ของเพียบ
แต่คุณนอฟยิงแรงกว่า
ดากูนอฟเล่นดากูนอฟดีไปว่าลองลองลองยิงดากูนอฟก่อนลองใช้ดากูนอฟก่อน
ว่ะแต่แม่งลั่นช้า เอ้ยเพื่อนกูว่าเราต้องหาเล่นบ้านข้างบนว่ะต้องเล่นบ้านเดียวกันอะ
ปาล์มกู test ปืนนะ ดากูนอฟกับแป๊บนึงกู test นะ
กูอยากได้กูอยากได้จุกกว่ากูอยากได้จุกกว่าน้อง
ถูก ถูกขวดนมอ่ะ
กูว่ากูเล่นไอเอสอาร์เดียวอ่ะเอสกูชอบปืนกลมากกว่าที่มันยิง
เออ
โอ้ยเยอะปืนลั่นเลยนะเอ้ยเพื่อนมีมีใครเอาเมดคิดปะ
กดได้ เมดคิดเหรอ กูแม่งของเต็มแล้วว่ะไอ้เหี้ย
เออ กินมาปะ
ให้กิมอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
ในบ้าน
จริงนะเพื่อน
แนวเดีย
เพราะตอนนี้กูอยากเล่นปืนไหนไม่รู้เลย
ของเต็มแล้วอ่ะ
เนี่ยท้ายท้ายอันนี้กันน่ะท้ายไอ้ยก็หาบ้านสูงๆเล่นเถอะไอ้เหี้ย
ก็จริงเอ้ยแต่อย่างหนึ่งที่อยากจะพูดคือ มันเปิดประตูได้ป่ะ
อ๋ออ๋อไอ้เหี้ยไม่รู้
<laughs> ยิงมัน
ไอ้เหี้ยผ้าพันแผลกูมีเป็นร้อย
หลังนี้เลยหลังนี้เลยเพื่อนหลังนี้เลย
ไอ้ปาล์มเอ้ยใครมีขวดไอ้ใครมียาชูกำลังอะไรเยอะๆไหมวะกูขอมั้งนี่ของกูหมดแล้วอะ
แล้วมึงไปเล่นทำเหี้ยอะไรหมด
กินวิ่งมาไงแล้วก็กินในนี่ด้วย
ไป
มีใครอุปถัมภ์กูไหม มีใครสนใจอุปถัมภ์กูไหม หรือไปหาฟาร์มหมดทั้งนั้นอะ
เพื่อน มาเลยด่วนๆขึ้นไปหาแคมป์เถอะ
ขึ้นหาแคมป์เลย
ครับแดนแล้วแดนพูดตามลำคุยเลยครับ
แล้วก็กูจะพูดตามอ่ะเออมีปัญหาอะไรอีเวน
เฮ้ย
เอ้ยมึงมีปัญหาอะไรไหมมึงให้ลูกพี่ใหญ่กูดูเงี้ยมึงมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ไม่ตัวครับตัวครับ ไอ้สัตว์เอ้
ไอสัตว์เอ้ย
ย
อ่ะเราพูดพร้อมกัน
กูของข้างบนโคตรฟูอ่ะไอ้เหี้ย
กูจริง กูหายาป่องกันนี้อ่ะวิ่งไล่หายาป่องแล้วจะเข้าไป
เนี่ย
ไอ้เหี้ย scope กูมีเป็นร้อยอันหน่อยกูใส่ไอ้เนี่ยคูณสาม
มีเป็นร้อยเลยพี่ เป็นร้อยเลย
เออยากูก็มีเป็นร้อยไอ้เหี้ยกูกะแล้วเกม
โอ้ยเหี้ยมึงไม่ไม่มึงไม่มีใครมาฟังข้างบนหรอข้างบนฟูอยู่นะ
เดี๋ยวกูไปวันนึงกูต้องการยาน้ำเยอะๆแบบเบิ่มๆคือลือคือลืออะไรอย่างเงี้ย
คือตัว
เดี๋ยวไป ก็คือจะเล่นมุมสูงกันเลย
ไอ้เหี้ยวงบีบเข้านู่นไอ้สัตว์เอ้ย
ไปไหมย้ายนะย้ายไหมย้ายไหม
เอ้า ไม่ย้ายมึงจะไปไหน เพื่ออะไรวะเนี่ย
เอาระเบิดไหม
ไม่คำถามที่ไม่น่าถามไอ้เหี้ย
เก็บระเบิดไม่ระเบิดไม่เอาเดี๋ยวระเบิดวงเลย ปะ
กูมีกูมีบังเกอร์ด้วยกูมีบังเกอร์ด้วย
นะมันเก็บมาทำไมวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มันเก็บมาป้องกันได้นะเว้ยจริงๆมันก็มีประโยชน์นะบิ๊ก
ไอ้บิ๊กแต่มันต้องนั่งตั้งแล้วไหม
แต่ว่ามัน เออมันต้องตั้งนานนะเว้ยเฮีย
นะ
เอาไว้ใช้วงสุดท้ายอาจจะพอมีประโยชน์อยู่
ให้กูทิ้งอ่ะ เออไอ้กูตั้งก็ทิ้งแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก็ช่างหัวมันเถอะไม่ต้องหรอกมันจริงมันไม่ค่อยจำเป็นหรอก
ไม่มัน ไม่น้องมันเก็บคืนได้
ไม่อะไม่อะ
จริงมันเปลืองช่องนะเว้ย
ห้าสิบมั้ง
เอ้ยยังไม่เจอคนเลยเหลือสิบสามคนแล้วอะไรวะ
สิบสามละไอ้เหี้ย
อุ้ยเหี้ยอะไรลงวะน่ะโอ้โห airdrop มึงดู airdrop
ไหนโอ้ หน้าเราเลยนี่ว่ะไปเอาไหม
เดี๋ยว น่าจะลงประมาณตรงนี้
ไปเอาดิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยแถวบ้านนะ
รออะไรอ่ะ
ไอ้แถวบ้านนั้นไม่ใช่มันมีคนอ่ะมึงวิ่งตรงๆไปไอ้ตาย
กูแม่กูจะรอดัก
รอดักคนเอา airdrop ว่างั้น
ใช่ไหมวะ
โอ้โห airdrop อะไรวะน่ะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ากล่อง
เฮ้ย ไอ้ปาล์ม บนหลังคาโคตรนี้อ่ะ
หลังคาไหนอ่ะ
นั่นน่ะบ้านอ่ะตรงกูตรงกู
เออกูเล่นให้
ไอ้เหี้ยปาล์มตรงหินก็มีเพื่อนมันเหมือนแรงยิงกับใครเอ้ยพวกมึงระวังด้วยมันอาจจะเลี้ยงพวกมึงก็ได้ หาที่หลบเลยกูเจอคน
เนี่ย
ตรงไหนวะ
ต้องมันต้องกระจายเลย
บ้านบ้านบ้านที่กูมาบ้านที่กูมาบ้านที่กูมากระจายกระจายกระจายตัว กูหลบกูเล่นหลังหินนะ หลังหินหลังต้นไม้อ่ะ
ไม่อยากเล่นคาไอ้เหี้ย
มึงระวังหลังหินข้างหน้านะเหมือนกูจะเห็นตัวหนึ่งอะ บนหลังคาแน่ๆล่ะตัวหนึ่งอะกูเห็นอะ
ไม่ได้ไงสักโคมหกมันปรับเพจเพจอัพได้ไหม
กู
มันจะเพิ่มระยะการยิงเพราะถ้าโคมหก
กูไม่ได้โปรนะเว้ยเฮียอย่างหนึ่งแต่กูสงสัยบ้านเฉยๆเพราะไอ้เฮียมันไม่มีคนมันใช่เหรอวะ
ถ้าโคมหกขึ้นไปอะ
กูไอ้เฮียส่งไปเห็นพอดีเลยสัก เจอเจอตำแหน่งไหม
เจ็บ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 
สวยสวย
ที่มึงเล่นสโคปอะไร
เฮียต้องเล่นเนินสูงว่ะเนินสูงเนี่
โอ้หกเหรอ
ฮะ
ย
โอ้หก
มึงเอาโคปแปดวะ
เข้าวงเนอะ
เนี่ย
ไอ้ป้ามอย่าลืมทางบ้านตรงนู้นมีคนนะเว้ย อยากเอ้ยเราเล่นบ้านข้างหน้าก่อนมาเข้าบ้านข้างหน้ามายิงบวกมันเลย ระวังไว้วิ่งทุ่งกว้างอ่ะโดนมันแน่
ไม่ได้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 
ลองโดนมันนะเว้ย
เรารอก่อนเรารอก่อนรอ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 
โอ้โดนวง
แล้วกูเรียกวิ่งที่ที่ลงกว้างแล้ว
ผมบีบอยู่กลางเอ๊ะ เอ๊ะเราเล่นฝั่งนี้ได้อะ
ไอ้เหี้ยวงมันบีบไปทางมันน่ะ ชิบหาย มาไอ้เหี้ยยิงมานี่หว่า บ้านทางหนูมันยิงมาปะ ไอ้บิ๊กมึงยิงไปทำอะไรคนเหรอ
นี่ตัวนี้ตัวนี้เออคนคน
เฮ้ยเหี้ยคนคน มอบมอบมอบ แป๊บพันยาก่อน
มึงไปอยู่เฮียมึงปล่อยกูมาคนเดียวอ่ะไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยบิ๊กไอ้สัตว์ ไม่กูโดนยิงไงกูโดนยิงเหี้ยแป๊บนึงเพื่อนเดี๋ยวกูตามไป
โคตรตึงอ่ะ
set smoke เลยใครมี smoke มั่งเซตดิ
อุ้ยเฮียบ้านฝั่งนู้นยิงมาว่ะไอ้สัตว์
กูบอกแล้วมันต้องยิงมา
โอ้ยไอ้เฮียเอ้ย
เอาไอ้เหี้ยปืนยิง smoke กูไปไหนวะไอ้เหี้ยเผื่อทิ้งปืนยิง smoke
ควาย
เออเหี้ยชิบหาย เอ้ยหรือกูไม่ได้เก็บมาตั้งแต่แรกวะ
เฮ้ยตรงไหนวะไอ้แดนโดนตรงนี้ตรงไหนวะเอ้ยเอ้ยกูดาวกูดาว
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยแล้วยิงเห็นกูได้ไงวะ
น้องน้องน้อง
เออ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 ไอ้เหี้ยกูแตก
ลบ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 
น้องน้อง น้องน้องสองน้องสอง
แป๊บแป๊บกิมเดี๋ยวกูชุบแป๊บนึงนะ
ตายหมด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 เพื่อนตายหมด
เออ
ไอ้บิ๊กตายปะ
นี่กูโคตรโหดไอ้สัตว์
ตายเนี่ยกูตายแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูปาควันอะไรของกูเนี่ย เฮ้ยกูถึงอยู่
ดึงดึงนี่ดึงเพื่อนดึงเพื่อน
ดึงดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่กิมอยู่ไอ้ปาล์มปาล์มคุ้มกันดิ
อ่ะ
ไอ้กิมชุบกิมชุบเดี๋ยวกูคุ้มกัน ไอ้บิ๊กมึง
ทุบเหี้ยอะไร ไอ้บิ๊กตายแล้ว
เอ้ยไม่ใช่ เอาไอ้เหี้ยพี่
ไอ้สัตว์
เฮ้ยคนคนต้นไม้ เป้าเป้าหมายเคลื่อนที่
ต้องไหนเพื่อน
ไอ้สัตว์ชิบหาย
มาใหม่มาใหม่
โดนโดนยิงโดนยิง หมอบหมอบอยู่หมอบอยู่
ไปโดนมึงเหรอ
ถอยก่อน กูโดนยิงไอ้เหี้ย ไม่รู้มันยิงจากตรงไหนอะหมอบอยู่
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น
กูยิงไม่โดนไอ้เหี้ยเป้าหมายเคลื่อนที่ไอ้สัตว์ ไอ้ปาล์มตัวมึงอะมันวิ่งไปทางมึงนะระวังนะ
เฮ้ยกูเจอละ เนี่ยตรงนี้ตรงนี้
แป๊บนะเพื่อนไอ้กิมขอคุ้มกันก่อนมีสโมกไหม
มีมีมีเพื่อน
แป๊บนึงนะกูลองมองหาคนก่อน
อยู่นู้นอยู่ตรงฝั่งนู้นฝั่งนู้นข้างหน้านู้น
ข้างหน้าข้างหน้าไอ้ปลามูไอ้มูฟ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 กูวิ่ง
รอข้างหน้าเลยมอง
เดี๋ยวกูล่อให้ไม่ต้องไอ้กิมหมอบไป เคสวย reload เหลือแปดไอ้เหี้ย โดนเองวะ
โอ้โหไอ้เหี้ยวง
วงโคตรเหี้ยเลยสัตว์
อะไรละ
และไอ้ปาล์มตัวที่กูชี้มึงมึงยิงตายยัง ตัวที่กู
เนี่ยมันอยู่หน้ามึงเลยมันอยู่หน้ามึงหมดเลยหินเนี่ย
หน้ากูเหรอหินตรงนั้นอ่ะเฮ้ยปาล์มกูเจอ
เออ
ยิงกู เดี๋ยว ยิงกดว่ะ กิมเดี๋ยวกูยิงกดให้มึงสอยได้ไหม
ใช่เพื่อน
เดี๋ยวกูยิงกดให้
โอ้โห
หมด reload มึงสอยนะเดี๋ยวกูยิงกดให้
ยังไม่เห็นมันเลยอันนี้ยังไม่เห็นมันเลย
เดี๋ยวมันโผล่มาเลยเดี๋ยวกูยิงกดให้มันหลบเข้าหลังหินอะ
โดนโดนกูโดน
ไอ้ปาล์มมาตัวละ ดีนะเอาวันนี้มา ยิงกดอยู่ยิงกดอยู่ ไอ้กิม
แล้วข่าวอยู่อ่ะบ้านนี้จะมันมีหินเนี่ย
มา เอ้ยสวยกิม
ร้อยเจ็บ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 แล้วเจ็บแล้ว
สวยสวยเดี๋ยวกูยิงกดให้ เอ้ยเดี๋ยวกูปาระเบิดวงไปทางมันนะ ไม่รู้ถึงไหมวะ เฮียไม่ถึงว่ะ เอาเป็นควันว่ะเพื่อนกูขอโทษ
ไปเอ้ย
ไอสัตว์ชิบหาย
มันโผล่มาอยู่เมื่อกี้มันโผล่มาอยู่ส่วน
โผล่มาใช่ไหม
เอาซ้ายเอาขวา
ไอ้ปลาไอ้กูเห็นละมันมันโผล่มาหินนะ
เอาขวาให้
เอ้ยเอางี้เดี๋ยวกูใช้อาร์คกดให้นะยิงกดรัวนะ
เดินเดินดิ
เดินเดินเยี่ยวงมาสโมกแล้วไปชิดนะ
กูกูสโมองให้อยู่กูสโมองให้อยู่
ชิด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  ไอ้ปาล์มสโมก หินข้างหน้า ยิงกดยิงกดอยู่ reload ไอ้ปาล์มชาร์จซ้ายกูชาร์จขวา ซ้ายขวา
โอ้ยเหี้ย
อยู่ทางไหน
ซ้าย ดึงได้เพื่อน สวย แดนโอ้
ตายตาย
ย
เอ้ยเหี้ยโดนไอ้เหี้ยเอ้ยโดนหลอย
ไอ้ที่กูลืมก่อน
มึงไม่เซตสโมองเข้าไปอ่ะ
ไอ้กิมชุบไปปาล์มก่อนนะค่อยชุบกูกูหลบอยู่หลังหินอยู่ไม่เป็นไร
ไหนไม่ไหนบ้าง
แป๊บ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 
กูอยู่นี่กูอยู่นี่ไอ้ป้าไอ้เหี้ยกิมกิมโผล่เยอะเราโดน ไอ้กิมชุบกูกิม
ไอ้กูจะกูจะดูคนอื่นตรงไหนวะเฮียกูกดกูดูได้แต่ไอ้เนี่ยกิมอะ
ไม่ได้นั่นกดเยอะแล้ว
คุ้มกันหน่อยคุ้มกันหน่อย
อ๋อนี่ไงกูละ
เกตายตัวหนึ่งเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสามหนึ่งเฮียสามหนึ่ง สามหนึ่ง สามหนึ่ง ได้แชมป์ได้แชมป์แชมป์ต้องมา กูต้องเป็นคนยิงตัวสุดท้าย
ไอ้เหี้ยตรงข้างข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไอ้กิมไอ้กิมยิงเลยแป๊บนึง
ระเบิดระเบิดเลยระเบิดเลยระเบิดเลยระเบิดเกมเกมข้างข้างหน้ากูข้างหน้ากู
กูไม่
สามร้อยสามร้อย
เฮ้ยกูปาระเบิดไฟนะ
เอ้ย ไอ้แดนสมุกโชมเนี่ย
ไอ้ดับทำตายเนี่ยไอ้ดับทำตัวแตกอะ
ไอ้แดน เฮ้ยเนี่ยแม่งแม่งถามกูเพื่อนเอาเลยไหว ชิวชิว
กูปาระเบิดไฟมันอยู่ไหน
ข้างหน้าในเกมระวัง
เฮ้ยมีที่มัน
เอาใหม่เอาใหม่มา
ดักกูแล้ว
แดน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 ไอ้แดนไม่เลยกระสุนน่ะ
เอ้ยเฮียลีกระสุนชิบหายละ
ตายเอ้ยแพ้แล้ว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 
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ทำกูเพื่อนกู ไม่ดีมันไม่ดีมันไม่ดี
เอ้ยเฮีย โอ้ยเฮียเอ้ยอยู่ข้างบน เฮียเอ้ยลืมลีกระสุนไอ้สัส
ที่สองอีกแล้ว
ลืมลีกระสุนดิ จะได้ที่หนึ่งอยู่เลยสัส ไอ้เหี้ยลืมลีกระสุนคุย ไอ้เหี้ยเอ้ยกูลืมลีกระสุนไหม ไอ้เหี้ยถ้ากูลีกระสุนกูฆ่ามันได้แน่ไอ้เหี้ยแต่กูลืมลีไอ้สัส เหี้ยเอ้ย กูแค้น อ้าว